ไปดูเสี่ยใหญ่ใจถึง ถึงมีเรื่องเลย
สวัสดีครับผมนายดาบตำรวจสุริยัน สุมาลีเจ้าหน้าที่จราจรสังกัดสน.คลองตัน มีเสี่ยใจถึงใจป้ำ
เสี่ยคนนี้มาเที่ยวสถานบันเทิง หน้าใหญ่เท่าบ้านนะครับ ทิปแหลกเลย กะสร้างชื่อวันเนี้ย
ได้แล้วครับเสี่ยครับผม
เฮ้ย ไอ้น้อง ท่าชงของเอ็งนี่ใช้ได้
โอ้ ท่าชงใช้ได้
ไปกินเอาด้วย
นั่นแน่ ทิปเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ย ไอ้น้อง เอ็งถือถาดนี่สง่ามาก ถูกใจพี่
ถาดสง่ามาก โอ้โห แค่ถือถาดเดินผ่านเนี่ยนะ
เออ หนู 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 โอ้โห
โอ้ นี่อีก
หนูสองคนเนี่ยมันไม่มีเหตุผล มันเป็นการชอบส่วนตัว
ทิปอีก
นี่ เอาไปเลยคนละ 2,000
ว้าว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  คนละ 2,000
เลย ป่าชอบ ป่าชอบ
แล้วเฮียเขาก็สร้างชื่อครับ ทิปไปเรื่อยเลยครับ
ผมสวย ผมถูกใจ ถูกใจ
ถูกใจผมมันก็ทิป อะไรอะไรก็ทิปแหลกเลย จนถึงเวลาเก็บเงิน
นี่ครับเสี่ย
เอ๊ะ เท่าไหร่วะ
12,000 ครับ
12,000 เฮ้ย ไม่มีปัญหา
เฮ้ย ยังไง ยังไง แกทิปสร้างชื่อจนหมดแล้วอะเฮ้ย
เสี่ย ไม่มีเงินจ่ายเหรอ
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้หรอก อุตส่าห์ทิปสร้างชื่อไว้ มันจะไม่มีตังค์จ่ายตอนจบได้ไงวะ
แล้วเสี่ยจะจ่ายยังไง
เฮ้ย ไอ้พวกที่รับทิปเมื่อกี้กลับมาใหม่สิ
มาทิปใหม่เหรอ
เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว เสี่ยเขาได้ทิปอีกแล้วเว้ย
ใช่เหรอ เฮ้ย ยังไงเนี่ย เฮ้ย ตามมาไหมวะ
เอ็งได้ทิปมาเท่าไหร่
3,000 ครับ
แล้วเอ็งอะ โอ้ ไอ้โน่น
เฮ้ย
เอ็ง
เอา
ไอ้นั่น
เฮ้ย
เฮ้ย ค่าอาหารเท่าไหร่วะ
12,000 ครับเฮีย
เอ็งไปเก็บกับไอ้พวกนี้
ฮะ เฮ้ย เฮียทวงคืนเฉยเลย เฮียนี่เฮียมากๆ เลย เฮ้ย
เฮ้ย แล้วเฮียล่ะ
ข้านะ ไปเลย
ไปแล้ว อ้าว เฮ้ย โอ้โห สะดุดล้ม อ้าว เฮ้ย หน้าตาที่สร้างไว้แหลกไปแล้ว แถมค่าโต๊ะค่าเก้าอี้เขา ค่าทำแผลบานเลย เนี่ย อย่าฟื้นเลย ขายหน้าไอ้พวกนี้มัน
เด็กมารินเหล้ารินเบียร์อะไรก็ทิปเข้าไปเรื่อยๆ แหละ เด็กรับไปคนละพันละ 500 มั่ง ตลอดงาน เช็คบิลแล้ว ไม่มีตังค์จ่ายสักบาท เลยไปถามเด็กเสิร์ฟว่า เมื่อกี้ทิปแบงค์อะไรไปมั่งวะ ขอเด็กเสิร์ฟคือไม่คืนแล้ว สุดท้ายก็ถึงตำรวจ
จบสภาพนี้คงต้องเปลี่ยนจากเสี่ยเป็นเสีย เสียหน้าเสียตา จะเสียชีวิตเอาด้วยสิ
ขอขอบคุณดาบตำรวจสุริยัน สุมาลี ผู้บังคับหมู่งานจราจร สน.คลองตัน เจ้าของเรื่องขอทิปคืน